เพิ่ม damage ของ Severe Rainstorm ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าใส่อาวุธเลเวลสี่นะฮะและเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าอัปเกรดอาวุธเลเวลสิบนะครับผมหมายความว่าถ้าเราเอา True Trinity นะครับผมไปใส่กับกีตาร์ของเรานะฮะมันจะเพิ่ม damage ได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่งใบนะครับผมใส่สองใบ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาป้ายยา Minstrel สาย Severe Rainstorm กันนะครับผมสำหรับใครที่เข้าดูครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับ Minstrel สาย Severe Rainstorm นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ผมโดนซื้อตัวมาจากคุณอรุวิทย์นะครับผมคุณอรุวิทย์บอกว่าเอ้ยเอามาป้ายยาคนอื่นเถอะนะครับผมของมันดีจริงๆนะฮะวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำว่ามันดียังไงนะครับผมบอกได้เลยว่าสายนี้สายฟรีสามารถเล่นได้นะครับผมเพราะว่าอันนี้คือ damage ของเรียกว่าสายฟรีเลยก็ได้นะครับผมยัง buff ไม่ครบด้วยนะครับอันนี้คือแมวสามนะครับผม damage สามหมื่น กว่าๆนะครับผมค่อนข้างสบายนะครับผมเดินชิวๆยิงมอนไปเรื่อยได้เลยนะฮะ skill Severe Rainstorm นะครับผมมันจะเป็นการโยนธนูขึ้นฟ้านะครับผมแล้วก็โปรยลงมาจำนวนสิบสองฮิตนะฮะซึ่งที่เห็นเนี่ยคือฮิตละ สามหมื่น ใช่ไหมสิบสองฮิตก็ สามแสนหกหมื่น นะครับผม damage หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับผม damage ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับผมเหมาะสำหรับคนเล่นใหม่นะครับผมเพราะว่าอันที่เล่นอยู่เนี่ยมันยังแทบไม่ได้ใส่ของอะไรเลยใส่แต่ของฟรีนะครับผมดังนั้นเนี่ยสายฟรีเล่นได้สบายอยู่แล้วนะครับผมก็อาจจะเดินวิ่งซะหน่อยนะครับผมวิ่งหลบมอนสักนิดนึงจุกมอนหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันมีระยะเวลาของมันน่ะเห็นปะคือมันไม่ได้ตูมเดียวแบบ Arrow Storm นะครับผมแต่ว่ามันค่อยๆนวดมอนไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะอันนี้คือหน้าตาของเซอร์เวียนะครับผมปั๊บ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 อ่ะโอเคเดี๋ยวเรากลับเมืองไปคุยกันดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมมาดูเรื่องของ skill กันก่อนแล้วกันนะครับผม skill เนี่ยตั้งแต่เป็น Archer นะครับอันนี้เล่น job ห้าสิบอยู่แล้วตามมาตรฐานคลาสสามนะครับผมก็อัพทุกอย่างเต็มยกเว้น Arrow Shower จะได้เก้าหน่วยนะฮะก็อันนี้เป็นแบบ basic ที่สุดแล้วของสาย Archer ทั้งหมดนะครับผมต่อมานะครับผมพอเป็น Cloud นะครับผมก็คือ high class นั่นเองหลักๆที่เราจะต้องอัพนะครับผมก็จะมีบากินะครับผมเต็มสิบนะครับผมเล่น Bard คุณไม่อัพบากิไม่ได้นะครับผมอัพบากิเต็มสิบนะครับผมไอดันแอปเปิลก็สิบเช่นกันนะครับแล้วก็จะมี Arrow Can นะครับผมอัพเพื่ออนาคตนะครับผมอนาคตเนี่ย skill นี้มันจะดีขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้ยังใช้ไม่ค่อยดีครับผมมันไล่นานแล้วก็ cooldown ค่อนข้างนานนะฮะแต่อัพสิบไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็จะมี Musical Strike นะครับผม Musical Lesson นะฮะก็อัพเต็มไปนะครับผมก็จะมี Richman Mister Kim อันนี้เป็น buff อี เอ็กซ์ พี เต้นคู่กับ Bard Dancer นะครับแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เต้นคู่หรอกส่วนใหญ่เราใช้แค่บากินั่นแหละนะฮะอ่าแล้วก็ถ้าใคร point เหลือๆนะครับผมของผมอัพตัว Assassin's Cross of Sunset ไว้นะครับผมแต่ไม่ค่อยได้ buff หรอกก็อย่างที่บอกแหละส่วนใหญ่ใช้แต่บากินะครับผมอ่ะ skill point ของ Cloud ก็จะประมาณนี้นะครับผมหลักๆก็จะมี Arrow Can นะครับผมบากิไอดันนะครับผม Richman Mister Kim นะครับ Musical Lesson นะครับผมแล้วก็ Musical Strike นะครับแล้วก็จะมีเศษเหลือๆเนี่ยก็เลือกเอาเลยว่าจะอัพอะไรได้นะครับผมก็อัพไปนะฮะอ่ะอันนี้คือของ high class ใช่ไหมครับต่อมาเป็นของคลาสสามนะครับผมคลาสสามเนี่ย หลักๆเนี่ยตอนนี้ผมใช้อยู่แค่ สองสาม skill เองนะครับผมนั่นก็คือ Severe Rainstorm นะครับผม skill หากินหลักนะครับผมแบบนี้นะผมยิงปุ๊บเรียกฝนดาวตกออกมานะครับผมก็ สิบสอง สิบสองฮิตนะครับผมใช้เวลาประมาณสัก สองสาม วินะครับแล้วก็อันนี้ Lesson นะครับผมอัพเพื่อได้ เอส พี นะครับผมแล้วก็เต้นคู่ได้คือเมื่อเราอัพ Lesson เต็มนะครับผมเราจะสามารถเต้นบากิคู่กับ skill class สามได้นะครับผมแบบนี้นะฮะ มันก็ช่วยทำให้เราสามารถ buff ตี้ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มันมีพวก combo ที่มันได้จาก skill Lesson อันนี้ด้วยนะครับผม แล้วตอนนี้ผมก็อัพไอตัว Rush to Windmill นะครับผมเป็น buff เพิ่ม attack ให้เพื่อนๆในปาร์ตี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ใช้อยู่แค่นี้แหละนะครับผม Severe Rush to Windmill แล้วก็บากิแล้วก็ Improve Consent นะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะผมประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวรอเลเวลสูงๆก่อนละกันแล้วค่อยทำคลิปอีกทีหนึ่งนะฮะต่อมาเรื่องของ stat นะครับผม stat เนี่ยสาย Severe Rainstorm นะครับผมความแรงการโจมตีของเซอร์เวียนะครับขึ้นอยู่กับค่า DEX ค่า Attack แล้วก็ค่า AGI นะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราจะอัพตัว DEX กับ AGI ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผมอย่างผมเนี่ยอัพ DEX ร้อยยี่ AGI ก็จะไปร้อยยี่นะครับผมแล้วก็จะมี VIT ห้าสิบ INT ห้าสิบนะครับผม INT เนี่ยเอาไว้ regen เอส พี เพิ่ม max เอส พี ด้วยนะครับผมส่วน VIT เนี่ยแน่นอนว่าด้วยความที่เซอร์เวียเรามันเป็น skill อย่างเงี้ยนะครับผมมันไม่ได้ skill ตูมเดียวแล้วมอนหายแบบ Arrow Storm นะครับผมดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องมีเลือดประมาณหนึ่งเพื่อเอาไว้เดินจุกมอนหน่อยนะครับผมเดี๋ยวโดน stun แล้วตายนะฮะดังนั้นก็ต้องมี VIT ไว้บ้างนะครับผมก็กะว่าเดี๋ยวอัพ AGI ร้อยยี่สิบเสร็จปั๊บนะครับผมแล้วก็อัพ VIT ให้มันรวมสักประมาณร้อยหนึ่งนะครับผมแล้วก็อัพ INT อีกนิดหน่อยนะครับหลักๆก็ประมาณนี้สำหรับ status นะครับผมเริ่มแรกมาก็กด DEX เก้าสิบเก้าตามสไตล์ของสายธนูนั่นแหละนะครับต่อมาของสวมใส่นะครับผมที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะครับเป็นของฟรีเกือบหมดนะครับผมตัดโล่ทิ้งไปแล้วกันนะครับผมหมวกก็เหมือนเดิมนะครับผมเป็นหมวกดูด เอส พี นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Beating Livert Rune Hair Bear นะครับผม Livert ธรรมดาวานาแกน Curse Livert นะครับผมได้หมดขอแค่เป็นดูด เอส พี อ่ะถือว่าใช้ได้แล้วนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม Severe Rainstorm มันมีหลายฮิตสิบสองฮิตใช่ไหมครับผมดังนั้นโอกาสดูด เอส พี ของคุณค่อนข้างมากนะฮะเรียกได้ว่าตั้งแต่เล่นมา เอส พี ไม่เคยหมดเลยนะครับผมส่วนแว่นตานี้เป็นแว่นบวก อี พี ไม่นับแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็บวก อี พี นะครับผมชุดนะครับผมสาย Severe Rainstorm ให้เลือกเป็นเลนนะครับอ่ะก็เป็นเสื้อเลนนะครับผมบวกตีไกลอะไรก็ว่าไปนะฮะแล้วก็มีมัฟเลนนะครับผมแล้วก็รองเท้าเลนนะครับแล้วก็ประดับเป็นเลนเหมือนกันนะฮะ แล้วก็อาวุธนะครับผมอาวุธให้เลือกเป็นกีตาร์นะครับผมอาวุธเลเวลร้อยนะฮะความสามารถของอาวุธอันนี้นะครับเมื่ออัปเกรดถึงบวกเจ็ดนะครับผมทุกๆการเลเวลของ Musical Listen นะฮะก็คือ skill ของตัว Bard นั่นเองนะครับผมอันนี้นะฮะ จะลดไล่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งเราอัพมาเต็มสิบก็ลดไล่ไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าอัปเกรดถึงบวกเก้าก็จะเสริมการโจมตีทางกายภาพและเวทมนต์อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าใส่คู่กับเซตเลนนะครับผม Attack บวกยี่สิบ cooldown Severe Rainstorm ลดลงสองวินาทีนะครับผมซึ่งปกติ cooldown Severe Rainstorm ค่อนข้างนานนะฮะสมมุติเราถอดออกใช่ไหมครับผมและใส่เซอร์เวียครับเห็นไหมครับ cooldown วนนานมากนะครับผมเห็นไหม คือชุด range มาดีตรงนี้เนี่ยทำให้ลด cooldown ของ Severe ได้ สอง วินะครับผมค่อนข้างดีมากๆเลยนะฮะและทุกๆ สิบห้า เลเวลนะครับผมจะเพิ่ม damage ของ Severe Rainstorm อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะและเมื่อกด Improve Concentration เราจะได้ Severe Rainstorm แรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดังนั้นเนี่ยเหมือนคุณเล่น SC FM อ่ะที่ต้องกด Preserve ทุกๆ หนึ่งนาทีใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้คุณก็ต้องกด Improve Concentration ทุกๆ หนึ่งนาทีเช่นกันนะฮะเพื่อเอา buff Severe แรงนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นตอนต้นคลิปเราเห็นว่าอ่ะถ้าไม่กด buff Severe damage จะประมาณ ยี่สิบ กว่า K ยี่สิบสี่ K นะครับผมแต่พอกด Severe ปุ๊บขึ้นมาเป็น สามสิบ กว่า K เลยนะครับอันนี้แหละคือความแรงของไอตัว buff กีตาร์มันนะครับผมถือว่าช่วยเราค่อนข้างเยอะนะฮะส่วนประดับอีกข้างนึงนะครับผมถ้าใครอยากไล่ไวๆอยากไล่ Severe ไวๆแบบนี้นะผมแทบจะไม่มีหลอดเลยนะผมให้ใช้เป็น Sound Amplify นะครับจะลด วี ซี ที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ไปเอาของ Ranger มาใช้ก็ได้นะครับผมมันจะทำให้เราไล่ Severe เร็วขึ้นนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า Severe Rainstorm สามารถโดนขัดไล่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครไม่ได้ใส่ Sound Amp นะครับผมก็อาจจะต้องจุกมอนดีๆหน่อยเว้นระยะกับมอนสักนิดนึงก่อนจะไล่เวทนะครับหรือไม่อย่างนั้นนะครับผมถ้าคุณมียาเยอะผมแนะนำให้รู้จักกับ Unlimited Drink นะครับผมสามารถกินแล้วไล่โดยไม่ถูกขัด สามสิบนาทีได้นะครับผมซึ่งผมก็กินอันนี้แหละนะฮะเวลามอนตีเราจะได้ไม่เป็นไรนะผมไม่โดนขัดไล่นะครับผมอ่าแล้วก็จะมีประดับอีกอันนึงที่แนะนำก็คือ Emerald Earring นะครับผมประดับอันนี้ไม่ได้เพิ่มความแรงแต่ประดับอันนี้เพิ่ม stat ของเรานะครับผมเพิ่ม Dex ห้า AGI ห้า Int ห้านะครับผมเพิ่มค่อนข้างเยอะทีเดียวแล้วก็ทุกๆการเรียนรู้ของ Reason นะครับเพิ่ม Dex AGI แล้วก็ Int ด้วยนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้ Int เราเป็นอย่างเช่นตอนนี้นะผมเป็น Dex หนึ่งร้อยยี่สิบบวกสามสิบเอ็ดใช่ไหมครับผมใส่เข้าไปปั๊บนะครับผมก็กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบวกสี่สิบเอ็ดเพิ่ม Dex ขึ้นมาสิบหน่วยนะครับผมเพิ่มค่อนข้างเยอะนะเพิ่มทั้ง Dex ทั้ง Int เลยมันก็ช่วยให้เราลดไล่ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มความแรงอะไรกับ Severe อะไรพวกนี้เลยนะมันไปเพิ่ม Arrow Can กับ Mystical Strike ซึ่งไม่ค่อยได้ใช้หรอกส่วนใหญ่ก็ใช้แค่ตอนช่วงแบบร้อยต้นๆน่ะนะฮะพอสักร้อยสิบห้าได้ชุดบวกสิบมาก็ใช้ Severe ยาวนะฮะส่วนคอร์สนะครับผมก็อย่างที่บอกไปว่าคอร์สฟรีทั้งตัวนะครับผมคอร์สกระต่ายก็เหมือนเดิมนะครับผมใส่หินฟรีมานะครับผม upper middle lower นะครับผมก็ musical reason หนึ่ง level ได้ attack สองหน่วยนะครับผม musical strike แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ arrow can แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน muff หลังนะครับผมคุณจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับผมมันเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Severe Rainstorm แล้วก็ลด cooldown ของ Severe ลงอีกหนึ่งวินาทีนะครับผมแล้วก็ลด fix อีก ศูนย์จุดห้า แต่ว่า fix ศูนย์จุดห้า จริงๆไม่ค่อยจำเป็นเพราะว่าเรามีบวกเก้า boost ที่ลด fix ศูนย์จุดห้า อยู่แล้ว Severe มี fix อยู่แต่ว่ามันลดไปแล้วนะฮะดังนั้นที่เราขาดไปจริงๆก็แค่ damage Severe สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับ cooldown หนึ่งวินาทีแค่นั้นเองนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเนี่ยถอดออกปุ๊บใช่ไหมครับผมไล่ Severe มานะครับผมอ่ะก็อาจจะรอนานหน่อยนะครับผมแล้วพอใส่เข้าไปปุ๊บนี่เห็นปะ cooldown ก็จะเร็วขึ้นนิดนึงนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับผมเพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ได้ตอนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอยู่แล้วไอ้ตัวคอร์สหลังอะนะครับส่วนคอร์สที่เหลือทั้งหมดก็ใส่ booster ไปนั่นแหละนะครับผมเพราะว่า booster เนี่ยมันเพิ่ม damage ของ Severe Rainstorm อยู่แล้วนะครับเพิ่มตีไกลได้ด้วยนะฮะเจาะเกาะให้แล้วนะครับผมสำหรับสายฟรีนะครับผมคุณจะเล่นเซตนี้ได้ยันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะครับผมแต่ว่าพอหนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ ไปเต่าเนี่ยมันจะฝืดๆหน่อยเพราะว่า damage ระดับแบบ สี่สิบ เค ต่อฮิตอย่างเงี้ย คุณอาจจะจุกเต่านานหน่อยเพราะเต่าเลือด หกแสน ใช่ไหมครับผมสมมติคุณยิงไป สี่สิบ เค อย่างเงี้ยมันก็ต้อง arrow เซอร์เวียประมาณสักชุดหนึ่งหรือว่าสองชุดนะผมเต่าถึงจะตายนะครับผมก็อาจจะลำบากนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ลำบากมากอะไรเพราะว่าเราเป็นตีไกลอยู่แล้วเราเดินจุกเอาได้นะฮะเต่าก็ไม่ได้เดินเร็วอะไรเท่าไหร่อยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าใครอยากเพิ่ม damage นะครับผมเราขอเสนอการ์ด To Tenity นะครับผมมันอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะผม To Tentini นะฮะเพิ่ม damage ของ Severe Rainstorm ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่อาวุธเลเวลสี่นะฮะและเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัปเกรดอาวุธเลเวลสิบนะครับผมหมายความว่าถ้าเราเอา To Tenity นะครับผมไปใส่กับกีตาร์ของเรานะฮะ มันจะเพิ่ม damage ได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งใบนะครับผมใส่สองใบ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจาก damage สี่สิบ เค ของเรานะครับผมจะขึ้นไปเป็นประมาณเกือบแสนหนึ่งได้เลยทันทีนะครับผมถือว่าเป็นการ์ดที่ปั๊ม damage ของ Severe Rainstorm ได้โหดมากนะครับผมดังนั้นนะครับผมใครที่อยากอัปเกรดของนะครับผมก็แนะนำว่าเนี่ยแหละครับผม ทู ที ที ใส่เข้าไปเลยสองใบเก็บยาจนหนึ่งร้อยแปดสิบห้าได้สบายๆเลยนะครับผมและด้วยความที่มันเป็นสายตีไกลนะครับผม พอหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปุ๊บคุณสามารถไปแมกมาสามได้ทันทีเพราะว่าเราตีไกลเราไม่โดนสะท้อนจากค้างคาวเราไปเดินเฉิดฉายเปิดฟลอร์เต้นรำตรงแมกมาสามได้เลยนะครับผมถือว่าค่อนข้างสบายอาชีพหนึ่งเลยนะฮะอ่ะทั้งหมดนี้นะครับผมก็คุณอรวิทย์เขาป้ายยามานะครับผมเราต้องเอามาป้ายต่อนะครับผมสายฟรีดีต่อใจนะครับผมมิสเทล Severe Rainstorm นะครับผมหลายๆคนจะถามว่าอ้าวแล้ววันเดอร์เลอร์กับมิสเทลต่างกันตรงไหนนะครับผมเอาแบบหลักๆก่อนแล้วกันนะผม skill มันต่างกันเล็กน้อยนะฮะของ Bard นะครับผมผู้ชาย skill บากิมันจะลด delay นะครับผมสามารถ sup ปาร์ตี้ได้อนาคตมันจะ sup ตัวเองได้ด้วยนะครับผมส่วนของ Dancer หรือว่า Wanderer เนี่ย skill ของมันคือการลดใช้ เอช พี นะครับผมแล้วก็ skill class สามของ Bard เนี่ยจะมี skill เพิ่ม Attack นะครับผมส่วนของ Wanderer นะครับผม skill class สองมันจะกลายเป็นลด เอช พี แทนนะครับผมแทนบากินะครับผมและ skill class สามเนี่ยจะกลายเป็น Swing Dance ก็คือเพิ่ม เอ พี ดี แทนนะฮะก็แค่คนหนึงลด delay นะครับผมกับเพิ่ม Attack อีกคนหนึงลดการใช้ เอช พี กับเพิ่ม เอ พี ดี นะครับผมดังนั้นก็เลือกเอาแล้วกันว่าชอบอันไหนนะครับผมก็ต้องบอกว่าถ้าใครชอบชุดสวยนะครับผมแนะนำ Wanderer มันสวยกว่าจริงๆนะฮะเราเอา Attack ที่เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยช่างมันนะผมความสวยยืนหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าใครต้องการแบบ damage อะไรพวกนี้นะครับก็เล่นเป็น Bard Minstrel นี่ก็ได้นะผมก็จะได้ damage ที่ดีขึ้น ทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็น Minstrel Severe Rainstorm นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้เลเวลเยอะกว่านี้หน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยมาทำสรุปอีกทีนึงว่าอ่ะใส่อะไรไปบ้าง damage ประมาณเท่าไหร่นะครับผมสายฟรีเล่นแล้วสบายแค่ไหนนะครับผมบอกได้เลยว่าคุณอรวิทย์เนี่ยเชียร์สาย Minstrel Wanderer เต็มตัวนะครับผมเชียร์มากกว่า SCFM อีกนะครับผม เพราะว่ามันเป็นยิงไกลไงเวลาเจอบอสที่มีสะท้อนมันไม่เป็นไรไงก็เดินจุกเอานะฮะแต่ถ้าเป็น SCFM อย่างเงี้ยถ้าคุณเจอบอสที่เป็นบอสสะท้อนได้อย่างเช่นแมงทองเงี้ยก็แทบจะบีวิงกลับบ้านได้เลยนะฮะแต่ว่าอันนี้มันยังสู้ได้บ้างนะครับผมอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ